ងើបจะให้ตัวกาบดำไซกระถอยจอโนเนี่ยมาเคทเฮยหนู บ่อยใหญ่โต
She thinking, she, she, she thinking we all not can hear?
บ่อยใหญ่โตเนี่ยมาเคทจี ใหญ่สาวถอย
Why always loud? Why always loud here? I not can work here.
กาบตัวไซสนาจีกระทโนมีกิจ้านี่เราลาเงือบเต็งใหญ่บ้านนะ
Stupid.
You need
มันแม่โจรมอกระเด้งไว้หำสลับวิธรรมะอากีบันเอ้ยเด้งไว้มวนโจ
You need a little music? I can sing then.
You stop. Talk, she talk with
ไปตัวเอง
Why so loud?
family.
เริ่มร่างเต็กตุกเม็ดกาบบ้า
Sit with. Go
This is not
ถอย
inside, you go inside.
talking.
Close. Family talk with family, not you.
This is
Not you.
This is not talking.
Yeah, yeah. Yeah.
ไม่เกี่ยวกับคุณเลย
This is crying.
เกี่ยวกับ นารีรัตน์คน
No, no.
เดียว
You stop, you stop.
This is crying. I'm working here.
Only she talk with.
I'm working here.
Yeah, I know, I know. You work in here, I know.
Yeah?
Because she talk with sister Noi.
It's not talking.
Yeah.
It's crying.
Talk with sister Noi.
It's crying.
Yeah.
ซิเตอร์น้อยเวียมันตรังก็ละเนยเนาะดะโอ้ยอันนี้เต้าหู้นอกโรคจะโดนพี่โอ้ยเนาะ
Yeah?
แล้วสี่ปีแล้วเพิ่งจะมาพูดเหรอคะ
เออ you
ก็ยอมมึง ด่า แม่นี่แหละมันสี่ปีห้าปีก็ช่างเถอะหลักมันม
you sit with only family you sit with stop
ี
you stop
สี่
อายอนหลักมันมีแหละถึงมา
sorry
และตอนที่ตอนที่ปลูกแกก็บอกปลูกไป
พูด อายอนด่าด่าแม่นี่แหละมันอดไม่ได้
พอเราปลูกมาเป็นเป็นทิศเป็นทางของเราแล้วก็มาตัดของเราออกเป็นยังไงบ้าง
โอ้มัน เองก็น่าจะสมองอีน่าจะคิดนะหลักอยู่ตรงนั้นแล้วมึงปลูกทำไมไปทางนู้น
แม่ไม่ได้ปักหลักให้ตรงนั้นค่ะคุณขาคุณอย่าดูหลักฐานไหมคะวิดีโอที่นี่ค่ะวิดีโออยู่ที่นี่นะคะคุณ
อะไรตรงนี้ก็มีเนี่ย อะไรนี่ก็มี มึงก็ลองมาให้ดูสิใครเป็นคนขุดใครเป็นคนฝัง
ดูทำไม ดูตอนนี้กับคนโง่ๆไม่รู้เรื่องหรอกค่ะไปดูกันที่
Stop it. Stop it.
กูอะกูยอมรับว่ากูโง่แต่ว่า
ศาลค่ะ ไปดูกันที่ศาลค่ะคุณค่ะ
มึงลง มึงลงมามึงไปขึ้นเถอะวัน
ไม่ลงหรอกค่ะ
นั้นมึงไป
Oh, stop it.
ไม่ลง
ทำเรื่องอีสำเร็จ
Stop it.
ค่ะ
Stop.
ไปทำเรื่องสำเร็จมึงสำเร็จไหม
ไม่ลงคุยกับคนโง่ๆอย่างนี้หรอกนะจ๊ะ
Stop it.
ที่ตรงนี้แค่อาศัยอยู่
Stop it.
ป่ะ
จ้า
Stop it. Stop it.
มึงไปขึ้นศาลมีตรงไหน
จ้าขึ้นไปที่
Stop it.
มึงก็ไม่ขึ้น
ศาลเลยจ้า
Stop it.
ที่แค่พัก
ไม่
Stop it.
อาศัย
คุยกับคนโง่ๆหรอกจ้าเขาไปคุยกันที่ศาลนะคะ
มึงจะไปขึ้นตรงไหนมันไม่ได้อยู่แล้ว มึงเคยพากูไปครั้งหนึ่งแล้วมึงก็เดินอยู่แล้วเรื่องอีสำเรียนน่ะมึงสำเร็จไหมไม่สำเร็จมันเดิน
โอ้ ทำอะไรก็ทำไปพูดอะไรก็พูดไป
นั่นแหละมึงเดินสำเร็จไหมกูถามมึงดู
แผนที่นี้ก็ไม่มีโฉนดนะคะคุณค่ะ
ตรงไหนก็ไม่มีแค่พักอาศัยอยู่
แล้วเดือดร้อนอะไรวันนี้คะต้นไม้ปลูกมาตั้งสี่ปีแล้วค่ะคุณ
และมึงด่าแม่ทำไมตัดไม้ไผ่แม่ทำไมจนตายไปแล้วคนนึงเนี่
แล้วได้ยินเหรอแล้วได้ยินเห
Oh.
ย
รอ
Oh.
มึงด่าแม่ถึงแม่โทรบอกกูและกูมา
แล้วมึงเดือดร้อนแทนอะไรล่ะคะต้นไม้มันอยู่บนกระสังกะสีแล้วมันเดือดร้อนไหมล่ะ
และกูก็อยากรู้ว่าแม่บอกว่าให้ตั้งเขตไปให้มันเสร็จเสร็จไป ไอ้นี่ก็ต้องตัดทิ้งให้กูให้หมดด้วยอยู่เขตกู
มึงอย่าเห็นแต่แก่ตัวสิ
Why, why are you talking with this woman here?
She stupid
และไอ้นี่เอาออกด้วยเนี่ย
not
บอกด้วย
Okay, then we know.
hear me
เหล็กเนี่ยออก
Then we know.
You you not
ด้วย
We know it.
you go inside.
This is my house.
Yeah, you I know, but but she want to talk with sister no.
And here we have rights. These are our rights.
Yes. She don't know, she don't know English.
You're only walking here because we allow you to
Yes.
เจต หลักฐานหลักฐานหลักฐานที่อะไรทำไมเกินไปนู่นเสามีตาไม่แหกกะทีไม่แหกเหรอ
walk here. Yeah? Here.
เดี๋ยวก็ไปแหกที่ศาลนั่นแหละ เดี๋ยวรู้เรื่อง
เสานี่ก็มีเสานู่นก็มีแม่งแหกมาอะไรถึงนี่
อืม อืมเดี๋ยวจะไปแหกที่ศาลจะได้รู้เรื่องปากดีนัก
เออกูก็อยากรู้เหมือนกัน
พวกไอ้ปากปากดีสมอง
ที่แค่อาศัยอยู่เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้อยู่
สมองโง่ๆเนี่ย สี่ปีแล้วเพิ่งมีปัญหาวันนี้นะคะคุณคะ
อันไหนตะวันล่ะเมื่อไหร่จะขุดพื้น นี่ วอนมาขุดให้เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จ
มึงจะได้เสร็จนะเสาอีกสองอันเนี่ยขุดให้เสร็จเลย
แล้ววัดทางให้ด้วยนะคะสี่สี่เมตรด้วยค่ะ
มาขุดให้เสร็จ
ค่ะวัดทางให้ด้วยสี่เมตรแล้วทำ
เราลงนู่นเลย
ทำเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ถนนเนี่ยไม่เกี่ยวมึงจะให้มึงเดินก็ได้เพราะว่าที่ของกู
เกี่ยวเอกสารมีอยู่ที่นี่ค่ะ เอกสารอยู่ที่นี่นะคะ
มึงซื้อแค่ที่ดินตรงนี้
ไม่ใช่ค่ะ
แกให้แม่สี่หมื่นมึงให้แม่สามหมื่น
สี่ปีแล้วค่ะที่เข้ามา
ที่มึงมีแค่ตรงนี้ไอ้นี่ที่โถของกู
อย่าพูดไม่มีหลักฐานเลยฟังอะไรไม่ขึ้น
กูไม่ให้มึงก็ได้แต่ตรงนี้กูไม่ทำกูทำจาก
What you talking with this woman?
ตรงนี้ก่อน
She's again
เดี๋ยวค่อยดูมึงเก่งขนาด ไหน
not not give the road
แค่นั้นจบ
from what
Okay, we know it. We know it.
หลัก ฐานมีมาตัดต้นกล้วยแม่กูเอง
We know it. We know it. We're not stupid.
ก็ปลูกไม้ติดติดทางเลยเดี๋ยวจะตัดให้ดูปิดทางไปเลยเดี๋ยวจะตัดให้ดูว่าทางกูมีสิทธิ์แค่ไหน
นั่นแหละกูจะเอาอะไรมาขวางให้รถมึงเดินมาแตกยาง
อันไหนมันยื่นมากูก็ต้องตัด มันไม่ผิดอยู่แล้ว
ขุดเลยอีกสองสาวเนี่ยขุดให้เสร็จพี่จะได้ไป
Clear it with the paper.
ธุระ
Clear it with the
ขุดแล้วก็ทำทางด้วยสี่เมตร
ถ้าไม่อยู่อะเสียเวลาเถียงกับคนไม่มีประโยชน์
แล้วก็เซ็นเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ
ธรรมะธรรมโมธรรมะธรรมโมที่ที่
Samuti Krab.
แล้วก็อย่ามา อวดว่า
How are you? Okay?
สวดมนต์ไม่เกี่ยวกับธรรมะธรรมโมอย่ามาอ้างเดี๋ยวมันจะลงตัวเอง
เป็นธรรมะกูไม่เคยเป็นอย่างนี้มาด่าแม่ไอ้เหี้ยไอ้แก
เป็นไม่เป็นก็ไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาพูดเรื่องนอกประเด็น
เมื่อไรจะตาย แล้วมันอยู่คนละมุมแล้วมันเดือดร้อนอะไรกับ
Not talking.
พูดให้มันตรงประเด็นพูดไม่ตรงประเด็นเดี๋ยวอินข้าวแดง
ไม้ไผ่ของแม่กู
ตั้งสี่ปีแล้วเพิ่งมีปัญหาอยากทราบ
มีปัญหาก็มึงตัดไม้ไผ่กี่ครั้งอ่ะกูถามมึงดูหน่อย
กี่ครั้งก็นับดูสิกี่ครั้งมันมีกี่ต้น
เออแม่บอกกูทุกครั้งแต่วันนี้แม่กูให้กูมากูก็ต้องมา
และที่พวกมึงมาตัดนะไม่มีปัญหาแต่ที่กูตัดออกแค่สังกะสีนิดเดียวมึงเสือกมีปัญหาทั้งครอบครัว
มึงตัดหลายครั้งแล้วไงไอ้ก้อนนี่มึงก็ใส่ยายเป็นที่ของกูแล้วเนี่ย
พวกมึงลูกมึงมาตัดไปทำอะไรนะกูไม่เคยพูดแม่ไม่เคยพูดแต่กูตัดออกจาก
ไม้ไผ่เนี่ยเป็นของกู
สังกะสีนิดเดียวปลายมันมีพยานอยู่นะดูสิ
My Schatz. Slow down, slow down, slow down.
ก็พากันลุมกู
This not helping, this not helping.
ตัดกี่ครั้งแล้วล่ะ
เพราะอะไรกูตัดไม่ได้มันบดมากับสังกะสีเนี่ย
และตอนก่อนจะยกแม่ก็บอกมึงแล้วว่ายกทบไปนู่นแล้วมึง เสือก เข้ามาทำไมทางนี้
Oh, my Schatz, yeah.
แอบแอบ
At the moment, I, I not understand you not stop it.
มุม ตรงนี้
You not, you not can get anything.
ห้ามตัดต้นไม้สี่ปีแล้วถ้าจะตัดไปเรียกผู้ใหญ่
เออตรงนั้น
ที่มาเป็นพยานให้ด้วยค่ะ
You not can get anything with talking with uh, this woman here.
อืม นู่น เสาอยู่ที่นู่น ไม่ขุดดินออกตรงนั้นทิศ นู่นหลักอยู่นู่น
อันไหนป้า
ค่ะอยู่นู่นค่ะลุงเปาะบอก
อันไหน อ่า อันนี้ป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
เดี๋ยวป้าป้าเงียบก่อน
มึงอย่าเถียง
ป้าเงียบก่อนก็นั้นผมก็อยู่เนาะ
อะไรมันจะไอ้นู่นอยู่นู่นไอ้นี่เบี้ยวมันนี่มันไม่มี
อ่าอ่าทิศได้ยินทิศได้ยิน
อ่าเดี๋ยวหยุดก่อนป้า
มันไม่มี
เงียบก่อนเงียบก่อน
หลักไม่มี
อธิบายก่อนเนาะ
เออ
วันแรกที่ลูกพี่น้องลูกยายมีเจ็ดแปดคนเนาะ
ใช่
เข้ามากระแบ่งพื้นที่ได้มัดเชือกจากนี้ดิ่งตรงไปถึงสุดนั่นเสานี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาคือของป้าเสียมมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยแต่ละเสาคือลูกเจ็ดคนตรงนี้เป็นแถวหมดทุกล็อก อืม แล้วไอ้เสาตั้งแต่ตอนแรกก็คือเนี่ยมันมีเสานี้แล้วก็สุดตรงนู้น
เสานี้อะไรจะไอ้หนึ่งเสาหนึ่งอยู่นู่น เสานี้มาอยู่นี่มันก็เบี้ยวตายห่าดิ
ใช่ ป้าไม่ได้เถียงเลย
อันนี้เขาเพิ่งมาขุดใหม่ป้า
นี่เสามันนี่เสามัน
ก็ใช่ไงก็ขุดถูกแล้วไงนี่แหละเสามาที่มัด แล้วป้าบอกเสานี้ทำไมอ่ะ
Here the border, the border here.
เยอะ
Yeah, okay, must keep it.
เยอะ
อืม ก็นั่นแหละก็อันเนี้ยเสาเนี้ยคือเพิ่งขุดมาใหม่แต่ก่อนที่จะยกบ้านมีเสานี้กับเสานั้นเสานี้เขาเพิ่งมาขุดตอนที่จะแบ่งที่ดินให้พี่น้องเขามาขุดใหม่ตรงนี้คือเสาอันนี้อืมนั่นแหละก็ต้องขุดตรงนั้น
และตอนที่ปลูกต้นไม้บอกปลูกได้ปลูกไม่เป็นไร
ถามใครว่าปลูกตรงไหนเอง
สี่ปีผ่านไปแล้วมามีปัญหาตอนนี้
โอ้มันไม่ได้แล้วมัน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 ไม่ใช่ ออกมาออกมาแม่ก็ยังบอกเลย เสีย
But this is a, a little more over here.
เสียดาอาจจะได้เด็ด มามาว่ามือเจตาลูโมลูโม
Why, why digging here?
เออไม่พูดไม่
Why digging here?
ทิศทิศทิศ
จ้า มันมีแม่เมียนละน้อยแม่
ทิศเดี๋ยวก่อนทำอย่างนี้ไม่ไม่ตรงทิศ
เดี๋ยวเองเยเมียนะกับบ้านเดี๋ยวไปเกินแล้วไง
อ่ะไม่ตรงแล้วทำไมป้าไม่ลงมาบอกให้ลงมามาบอกมาดูว่าตรงไหนไม่ลงอยู่แต่ข้างบนอ่ะรู้เรื่องไหมล่ะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวบอกก่อนบอกก่อนเขาบอกว่าดูดูเสานู่นก่อน
มันไม่ใช่มันจะเบี้ยวกันยังไง
Yes.
นี่นี่
The lady, the lady knows. The lady knows.
โอ้ยพูดอยู่ ได้เสานี้
Why she not tell her?
เนี่ยลงมา
เสานี้
Where?
อะไรวะมันมันมีเหรอ
ทำแบก เนี่ยทำแบก
ตรงนู้นมันอยู่มุม
เช็ค
Go down, go down, sit talk, go down, sit talk, not stay up there, go down, sit talk now.
นู้นแล้ว มันจะเฉียงมาอย่างนี้เห รอ มันจะเฉียงมาอย่างนี้ได้ยังไงมันก็ต้องไอ้นี่ตรงไอ้นั่นมันถูกแล้วไอ้นี่ตรงไอ้นั่น
Yeah.
ไอ้นี่มันอีกส่วนหนึ่ง
ส่วนไอ้นั่น
ที่เขาแบ่งกันเป็นล็อกอย่างนี้ล็อกอย่างนี้
ส่วนไอ้นั่นใครใครฝังรู้ไหม อยากทราบคนที่พูดเอาพูดเอาเนี่ยไม่ฟังเลยอ่ะใครฝังให้รู้ไหม
อ๋อ อ๋อก็พี่น้องแบ่งกันแต่กูไม่ได้มาก็พี่น้องแบ่งกันก็ฝั่งอันนี้ของเองแค่อันนี้
ก็ฟังก่อนสิคะคุณ
แล้วมึงก็พูดมาเลยมึงพูดกี่ครั้งเมื่อไหร่จะจบวะ พูดมา
ให้พูดอะไรคะคุณ
อ่ะก็มึงบอกว่าใครฝังใครฝังกูก็อยากรู้ว่าใครฝัง
ยายเสามีวิดีโอให้สมุเป็นคนขุด
เออไม่ใช่อัดเล่นเปาะอยู่ตรงซ้ำ อ้าว
ยายเสาเป็นคนบอกให้บองเปาะหมดซองพองอ่ะคันนี้แต่ตรงนั้นยายเสาบอก
When Mesau,
ไม่เกี่ยวไอ้นี่มันคนละส่วนค่ะเดี๋ยวมันเกี่ยวเลย
wait for Mesau, wait for Mesau, wait for Mesau.
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไรไอ้นี่กูยอมรับว่าเกี่ยวแน่นอนเสานี่เกี่ยวเสานี่ไม่เกี่ยวเลยไอ้นี่ก็แบ่งล็อกอย่างนี้ล็อกอย่างนี้ให้เป็นเขต โอ้โห
แบ่งไปเถอะกี่กี่กี่นิ้วกี่กี่อะไรก็แบ่งไปเถอะ
Now calm down. Now Mesau coming.
เสานี่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วถ้ามันเกี่ยวเสานี่เสานั้นมันอยู่มุมนั้นเสานี่มันจะเบี้ยวมาอย่างนี้มันก็ตายหาดิอย่างนั้นเราก็ทอมออกเลยหรือทอมออกถ้า
Now Mesau coming.
เอาเสานี้นะ
We need Mesau say yes, we have the
ตรงไป รื้อทอมออกเลย
จ้ะ
ถ้าถ้าจะเอาเสานี้รื้อไป
right for the way. Mesau, Mesau,
แม่งให้ตรงมาอย่างนี้ก็อยู่เสานี้มันก็โดนดีแล้ว
Mesau, Sawati Krab.
โอ๊ย
You can clear a little. Mesau. Okay, now very calmly. Te-
จอจอละลัวราในออยซอง
Mesau, Mesau, tell the police and tell them uh, the lady from the... Uh, my Schatz, now do a little what I want. This is the nonsense here, what you're doing. Mesau shall say, witness, police and witness lady.
แม่หมดไหนแม่ หมดไหน
When we buy this for forty thousand baht, we buy this and we buy the right for the way. She shall confirm this before the police and before the office lady.
ย่า
Come here, Mesau, please.
แม่